โอ้ โอ้สวัสดีครับ นี่เรามา part ที่ห้าแล้ว <laughs> เรามาดู
The Dynamite has been killed.
ยังไม่มี ที่จะทำเดี๋ยว
All of you aim the bomb.
ทำไมมันกระตุกงี้วะ ก็กระตุกอ่ะ ยิงโดนไหมเนี่ย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เออ
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ย เหมือนโปรเลยสัตว์
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยห้องนี้แม่งโนแต่ว่าเอ้ยมันไม่เล่นมันไม่โนมันก็เอามีดไล่ฟันกันที่หายเลย
Warrior, victory is
ก็
มันเล่นกันทำไมวะ
มาเล่นกันดูว่า พี วี พี วี ยู เออ ไอ เอส วี ยู ยิงกันยังไง ช่วงนี้
พี พี วี ไง แล้วกดคลิกซ้ายดิไฟ
อยู่
แกล้งโง่ปะเนี่ย
เราก็อยู่อะโอเวอร์แตงหัวแคนนะฮะ วันนี้เล่นอยู่ด้วยกัน
ไอ้ไฟทำไม่ได้ เอฟ ยู ยิงไงกดคลิกซ้ายยิงไง
แต่ก็กดคลิกซ้ายยิงไง
เออมึงก็ไม่โง่หรอกที่หาย
เออ นั่นแน่ เนี่ยทำไมก็กระตุกวะ เครื่องมันกระตุกปะวะ ยิงไม่โดนเลยวะ
นี่เราเครื่องที่หายนี่
เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็กระตุกนิดหน่อยครับวันนี้
แดกข้าวดีกว่านี่
เออ กินข้าวก่อน ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เรา
นี่บอกรักผัว
เอ้ย ไม่ ไม่รักผัวไม่มีไอ้สัส ก็เรามาเล่นดูขำๆนะ ไม่มีอะไร part ที่ห้าแล้ว ก็ sniper ธรรมดา แล้วก็ยิง แบบไม่ต้องเล็งนะครับ ยิง ยิงดู ดูตามมีด ยิงตามมีดเอา มีเป้าอยู่ไหน ยิงเป้างั้นอ่ะ
เด็กๆไปน้อง
เนี่ยเห็นปะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เนี่ยเห็นปะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
คุณจะไปได้ไปอย่างเงี้ย มันจะดู ดูที่ ดูที่เป้าเอาครับ เป้ามีดสลับกันไว
แหมมันจะหอมฉุย
เร็วเอา มันกระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็มาเล่น เล่นโน้ตบุ๊ก
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
แต่ว่ายังไง
ขยี้
หาว่าคนอื่นหาว่าโปรอะไรนี่มันไม่ใช่ครับ บางทีว่าเราไม่ต้องเล็งก็ได้ เรายิงแบบว่าเราดูที่มีด ดูที่เป้ามีดนี่ครับ อ่า เช็คได้ครับ โปรไม่มีครับ อ่า ดู ดูได้ ดูได้ ดูได้เลย ดูได้เลย นี่ไม่มี มีพวกคงคลิปที่อัดคลิปกันไว้ ไม่มีโปรเช็คได้ครับ นี่ คีย์ไม่มีครับ เช็คดู คีโอไม่มี
เช็คดูเฮียกูเห็นมึงเช็คเอง
ก็เช็คแน่ให้คนอื่นดูไง นี่เห็นว่าไม่มีโปรครับ เครื่องผมไม่มีโปร
มึงไปตั้งชื่ออื่นหรือเปล่าของมึงอ่ะมึงตั้งโปรไว้ชื่ออื่นหรือเปล่า
เอ้ยตั้งไม่มีไม่ชื่ออื่นบ้าเหรอ
เออมึงก็พิมพ์ไม่ครบดิ
ก็พี่พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
มึงตั้งว่าอะไรล่ะ
ฮะ
มึงตั้งว่าอะไรอ่ะ
ตั้งเหี้ยเหี้ยไม่มีก็คนก็ เราก็ยังไงอ่ะเราไม่ได้เล่นโปรอยู่แล้วเราคนไม่เล่นโปร จริงๆเห็นป่ะ
เชื่อได้ไหมเชื่อถือได้ป่ะมึงอะ
เนี่ยดูดูคลิกซ้ายถ้าดูได้ดูได้คลิกซ้ายถ้าล็อกเป้านะคลิกซ้ายที่ตัวเห็นป่ะไม่ไม่ไม่คลิกซ้ายนี่คลิกซ้ายนะ ยิงเห็นป่ะเนี่ยคลิกซ้ายมันจะล็อกเป้านี่ไม่ล็อกเป้าครับดูไม่ได้ด้วย จริงอ่ะนี่ยี่สิบยี่สิบต่อสองแล้ว หรือว่ามันฝั่งมันไก่วะ <laughs> มันยิงไก่วะเนี่ย
มึงเข้ามายิงไก่ดิเฮีย
อ๋อ
เสียข้าวหรือเปล่า
ไหนคนเล่นมีดหมูด้วยนะครับใครเล่นมีดหมูพอรักเล่นมีดหมูครับกำลังอัดคลิปอยู่นะ โทษทีนะครับอย่าเล่นมีดหมูนะครับ มันจะนี่เองแคน แคน for you เล่นมีดหมูนะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ ยังเวลาเห็น เดินธรรมดา ยียังไงอ่ะ <coughs> แดกที่ไหนวะ
พูดได้เฮียไม่ต้องพูดครับแล้วมั้ง
อ้าวเราก็สุภาพหน่อยเราก็สุภาพหน่อย
เฮียมาแล้วอ่ะ
เนี่ยนะเห็น
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
หัวแตกเลยนะ <laughs> เราไม่รู้มากเราเราประสบการณ์เจ็ดปีอะเล่นดู
ขายลูกชิ้นไหนสัตว์เจ็ดปีเฮีย
<laughs> เล่นเกมดิเหี้ย
The bomb has dropped.
อ่าแปดต่อหนึ่งแล้ว
Warrior, victory is here. Attention, protect bomb and B military point.
แปดแล้ว
Bye bye.
bye bye ครับ bye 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 เออไม่ใช่นี่ขำขำ
Hi.
Hi.
ไฮ สวัสดีครับ
เอาเวลาไปเล่นเถอะชิบหาย
<laughs>
เดี๋ยวเวลาพวกมึงอะ
เฮ้ยแต่ แต่นี่มันกระตุกหน่อยนะเฮียพอรักไม่เล่นมีดหมูทำไมอ่ะ เฮียเขาออกมาดิ
The bomb has dropped.
แหลกนะเนี่ยเฮีย ต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วเอาเครื่องมือถ่าย
ฮะ
เอาเครื่องมือถ่ายมันไม่แหลก
กูยังไม่ลงโปรแกรมเลย
เดี๋ยวเราค่อยลงเดี๋ยวเราค่อยลง
เอาลงนี่กูจะหาห้องแชททหารมันด่ากันนะกูถ่ายคลิป
เออเดี๋ยวนี่
วันนี้เราจะมาทำข่าวนะครับ
<laughs> ก็สิ้นสุด
ไอ้นี่ด่าไอ้นี่นะครับเราจะทำข่าว
สิ้นสุดการเพียงเท่านี้นะครับลองดูไปดูท
Bye bye.
ี่ Xshot ติดตามกันด้วยนะครับแล้วตามชมการไลฟ์พาร์ท
ตามหรือไม่ก็ส่งจดหมายมาบ้านเลขที่สองหนึ่งสี่ทับเก้าห้านะครับ
แชร์กันด้วยนะครับ ก็ยังไงอ่ะ ก็ติดตามฝากผลงานด้วยติดตามด้วยแล้วกัน